มันหอมนี่บ่
สบายดีเด้อเนาะป้าลุงบัดสุขุทุกคน
สบายดี เฮ็ดขนม
เฮ็ดขนมมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลย เอาก็เคี่ยวน้ำตาลให้มันแดงก่อน เฮ็ด
แล้วเกลือมันที่
ใส่ขนม ขนมมก ให้มันเหนียวก่อนเนาะแม่นใช่เนาะ
อืม
ขั่ว มาขั่ว
ที่แรกเขาต้มเอาใส่ๆใช่แล้วเขาเห็นนะว่า
มาขั่วเตาถ่านเอาพ่อแม่พี่น้องแม่น
เนาะ ต้มกับเขาใส่น้ำชีละลายเนี่ยเขาจะได้
ต้ม อ่ะใส่อะไรเนาะ
อืม
น้ำเชื่อมซื่อๆอันนี้เราเฮ็ดใส่อันเนาะ
อืม
แต่เราก็สิเคี่ยวให้มันนั่นก่อนพ่อแม่พี่น้องนี่ข้าวต้มมัน
มันไปบกคนน้ำหรอวะ
ยัง
เออใส่
เดี๋ยวเราจะมาข้างใหม่
อืม
เคี่ยวอันนี้แล้วก่อนเพื่อเราไปห่อ
อืม
มื้อนี้ลงมือขั่วเองได้ใส่มา
อืม
มื้อนั้นน้องขั่วเป็นน้ำบ่มัก
เป็นน้ำโพดมันบอกเขียวน้ำ
ต้องเคี่ยว อันนี้มะพร้าวพ่อแม่พี่น้องมะพร้าวเขาขูดไว้เนาะ
อืม
มะพร้าวจักหน่อยไหม
ต้มตัดเนาะ
สามหน่วย
มะพร้าว 2 หน่วยครึ่ง
เบิ้ง
2 หน่วยครึ่งฮะนะ
น้อยหนึ่ง
เป็นยัง
ไว้เช้าใส่อันนั้นข้าวต้มตัดใส่อันนั้น เอาใส่ไม้ห่อข้าว
มันจะบูดได้ไหม
ที่บูใส่ตู้เย็นไว้
อยากตัดบอกมันเด้เนี่ยกระตัดกิน
ตัดใส่ขีดหนึ่งสองขีดใส่ห่อข้าวไทย
กระตัดกินนี่น่ะ อยากบอก แม่เอาไว้อีกวะ
อืม
เอาไว้อยากตัดกินนะ
อืม
ข้าวต้มชุบกระตัดกิน น้ำตาล
แดงคักจังติ
ซื้อมาแต่น้ำพุนได้นี่ปลาลงเลย เบิ่งเด้อมือเจ้าน่ะมันตันกล้อง
ดูจะกินบ่จ้ะ
อยากอยู่
อยากดู
อยากกินบลายแล้ว พ่อแม่พี่น้องเลยกวเตาถ่านเนาะใช้มันแดงๆมันนี่บ่เอาได้ขาวจะเลิศคือ
อืม
บ่เห็นนะป้า
น้องสาวเฮ็ดมันนั่นน่ะ
เอาไว้ใส่ นี่เอาไว้มันจะไม่มีดอกเลย
หอมห่วยห่วย ปล่อยมันแห้งเลยพ่อแม่พี่น้อง ต้องคั่วแห้งๆเนาะ ก่อนเห็ดนะใส่ขาวโพด นั่นนะ ยังเป็นน้ำแบบสิก่อนเห็ดนะ วาสนา เห็นว่าน้ำใบเตยห้าปันไว้นะ แม่ นี่พี่น้องใส่ขนมสะทองเนาะ เสียงนี้จอยขอกระทะปุ้งปุ้งปุ้ง คอยขัวมันเหลืองแล้วตอนนี้ มันแห้งๆจักหน่อยนึง เราจะท้องสิพอกัน เฮ็ดจำนี้ได้ไหมอย่าเฮ็ดใหญ่เด้อ
เฮ็ดทำนะ
ถ้าเจ้าอยากกินเจ้าจะเฮ็ดเอาใหญ่
ที่ทำมันที่
จะงามเวลาห่อ
ไม่ตู้
ใหญ่เพราะว่าทำไม
ใหญ่ก็เนาะ ใส่ดอกพร้าวแดงๆเลยเนาะปลาลง เอาใส่แล้ว
ใส่แล้วบอก
เจ้าสิปั้นไว้แท้
ลืม
ปั้นเฮาสิปั้นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาพวงมาดูนะ
เวลาห่อจังห่อรส
จับไปไม่ใช่
บ่เป็นน้ำปลาไหลเนาะว่า
เอาสิเป็นน้ำเนาะคนขัวเนาะ
ก่อนเฮโล เมือกโล ยืดยืด
เราจะปั้นด้วยมือจ้ะ
จะกูใช้น้ำมันลายเตยไปนี่นะ มันเปลี่ยน
เอาไปจับเอาเลย
ป้าเจ้าจะเอาแป้งข้าวเจ้านะ มันแข็งไอ้มันแข็งว่าไอ้ผู้
ไป
แมวใหญ่แห้งเลยแหละ
ลูกตาดำไง ไอ้ผู้นะเมียบักอะไรนะ
เอาผสมเลย
กูว่าเอ้าน้ำมันมีอยู่กูว่าใช่แหละ เป็นพ่อเจ้ากันเนาะน้ำมันพืชนะ อ๋อ บางคนบอกเอ้ยเอาแป้งข้าวเหนียวมันเหนียวแห้งโอ้ยไม่ได้ฉีดใส่น้ำมัน
มันแล้วบางคน
แล้วนะตัวใส่น้ำมัน
แล้วเละอยู่
เจ้าใส่น้ำมันมันเกี่ยวมันนั่นมันเล่นเพื่อกันได้มันหน่อย
ขนาดเป็นว่าน้อยเลยค่ะ
มือใหม่มือใหญ่เห็นได้ป่ะ
ขนาดเป็นว่าน้อยเลยค่ะปั้นว่าใหญ่
ว่าคือเมใช้ปลอมบัตรเดียวทำนี่
ใส่ใส่
กัดหลังสองสามเทื่อของกูอ่ะ
เอาชิ้นแยกเอา
เนี่ยเอา มันหกทำแบบว่า
ปั้น
ตัวน้อยตัวใหญ่
ของไผของมัน เฮ็ดเอาไผเอามันเด้อ ใครอยากได้งามก็เฮ็ดเอาเด้อ
กู บ่อยากได้จอยไปไหนอยากได้ตู้อยู่คือเก่า
ป้าอยากได้จอย
ได้จอยแล้วสาดในตุ้ย
สาดหมาต้องจอยมีตู้กระสาดหมาก็ต้องอ้วนคือเก่า
บ่ได้อยากสาดหนานะอยากสาดนี่
เพิ่มผ้า
ให้เราเปิดผ้า
ไม่อยากมีสาดหน้าอยาก ได้สาดนี่ เฮ็ดเป็นหน่วยไว้เลยเนาะ
พี่บ้าอะไรเนาะไม่ตู้
พี่บ้ายัง
ว่าตาจะเสียตื่นเมื่อฉันก็ให้กูเบิดไพ่หรอนะ
เอาไม้ใส่ไปเลย
เอานั่นอีจอย
จอยใส่
นี่แต่เฮือแต่ที่ไหน เฮียบักเอ
เอใช่
เฮียมีเอลูกไพ่นั่นพ่วงแล้ว
บอก เอาลูกจิบอก
มันจะไม่ลูกสองคน
บอก
จอย
นี่เป็นน้องเลย เอาไปสิปั้นกันสิเลยเห็ดกรอบสิเลย
ป้าเห็ดงามกว่ามีตู้อีก
น้อยคือน้อยปวดกินขึ้นบ่มี
อิ่มก็เฮ็ดแล้วยังบอกอยู่เอาเถอะเฮ็ดไปเฮ็ดมันอยู่ว่ะ เจ้าได้ไงเจ้าก็เฮ็ดเอา เอานี่เฮ็ดใส่บาตรซื่อ
บาดกาวไง
อยากกินอิ่มติ
กระตุ้มกับว่าเอาแข็งนี่15โคม16โคม หม้อนี่จะเต็มแหละ
หม้อใหญ่ก็เกือบมันเต็มดิ
แต่เข่า16โคมที่ อันนี้13โคมตัวเฮ็ดน้อยนี่
น้อยแล้ว
ตั้งเฮ็ดน้อย
พอดี
ในตู้คือกัน10ปลายโคมนี่หม้อเราก็บอกว่า
เอาใส่ใบเตยได้พ่อแม่พี่น้องใส่ใบเตยแล้วก็เป็นข้าวสาคูเขียวพวก มันก็ได้เป็นสีเขียวเนาะ ใส่มันใส่บหลายดอกมันหวาน ทองเห็ดหวาน ขัวเองแล้วมันเหลืองอ่อนห้อยอยู่
หวานอยู่ได้น่ะนี่ค่ะผมได้ใส่ว่า ใส่กับปลาร้า
ให้มันมันอยู่
ก็นั่นแหละ
สบายส่งมาเมื่อคืนนี่เฮ็ดแต่ซีเดอร์
ใส่
หัวเผาอัน แดงๆ ไว้
เออมันมีน้ำตาล แต่ละคนแต่เพราะมันบ่ได้แดงเท่านี้มันเขาใส่หลายมันก็จะออกเรืองคือกันน้ำตาลนี่ เขาใส่หลาย
ไว้
ใส่หน่อยมันก็ขาวกันได้อยู่นะ
ก็สิให้จะตอกกล้องให้ไปเลย ก็สิเอาตอนห้อง ตอกให้ป้าเนี่ย ตัวทั้งลม นะพ่อแม่พี่น้องเลย พันได้ครึ่งหนึ่ง ของอีแม่ละใหญ่แห้งเลย คน หนึ่งคนละซึ่งเด้อเฮา
กินอิ่มมุกในก็คือ
น่าเอาไว้กิน
เป็นโอเคเห็นหน่อยได้ไหมไร
ว่าจะเอาเปิดเอาถุงมือ
ไม่ได้เลยบอก
บ่ได้แล้วกุญแจได้ไว้ได้อายก็
มึงไหวต่ำโพด
ไว้ในโต๊ะแบบนี้แหละ
เดี๋ยวนี้หน่อย
หลานสาวเล็ก ลักษณะเล็กอยู่ มันไปไว้ใส่กัน
ให้เล็กมันเนียนให้มึง
ที่ห้อมในโชว์ปอกโชฟ้า รีโมทโทรทัศน์ก็บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยหรอกนะ ลายมกลายใจมาแล้วใช่เลย
เมย ลองอันลากอันเบิ่งในอันโซฟาดูค่ะ ลากออกมาแล้วเบิ่งดู พวกรีโมทนะ ลังเทื่อเสื่องไว้ก็ลืมเลย เสื่องเล็กน้อยเองผู้ใหญ่ลืม ขนมพ่อแม่พี่น้อง บ้านน้องห้องว่าขนมมก
อืม บ้านแบบบ้านนี้ได้ค่ะ
ขนมแหนบ
น่ะวีแม่เอาตัวนี้
เนี่ย
วีแม่เอา
วี
แม่ตัวบ่เอาไป ลากออกมาเบิ่งดู
อย่ามันลืมจ้ะ
ปั้น ของแม่ของเฮา บ่คือกัน
บ้า
ของเฮา งามบ่ งามบ่ของเฮา
อืม กูไม่ได้เห็นเก็บยุ่งๆเอาแล้ว มันได้รอกง่ายกว่า เขาเฮ็ดขนมนะ
อ๋อ
โอ้ยเห็นแล้วนี่หมูเห็นแล้ว
หาต่อหา
มายังนะให้ยังนะ
เห็นไม่หมด
อืม
หากุญแจก่อน
โยหันมาจักมือ อัน โทรศัพท์มึงน่ะ
บ่มีดอก หาเบิ่งดูเบิ่ง แต่ว่าสิเห็นก็ได้
มันใส่ขวดด้วยป่ะ
บ่ใส่ซึ่งเอา ซึ่งอยู่นี่ ไปเปิดเบิ่งแล้ว
กูอยากกินแต่น้ำจะเป็นครับ
เป็นซะตัวกินเป็นนัวอะไร
เก่งมาก นี่บอกว่า
ว่านี่นะ
ฮะ
เอ้ยแป้งเรือบ่
เรือ
กันแล้วแล้ว
ของแม่น่ะนะแม่เอาให้ป้าจอยนะ ตัวเสียแป้งยัง
แป้งยังแป้งเจ้านะ
แป้ง
เป็นข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
นั่ง
ก้อยข้าวจนคู่รถเร็ว
นั่ง
ตัวใส่น้ำลายในกระดาษ
จำบ่ได้แซ่ห้องน้ำกันมาเลย
นี่
ไอ้ลูก
น้ำกระตาอะไร
ยังจะเขียวเมื่อก่อน
เอาท่านั่น
เอาบ่ได้ก่อยลายได้
ก่อยเด้
แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียว
ยัง
แป้งข้าวเหนียวอันนี้ แป้งข้าวเหนียวบอก
เออเขา
โอ้แป้งข้าวเจ้าอยู่ตรงนั้น เอาอย่างเราว่ามันแล้ว
ข้าวเฮาก้อยข้าวจนคู่ได้
มันแล้วมันยังมันอ่อนแล้ว
เฮ็ดแต่ของกันเด้ของเพิ่นน่ะมาน่ะบ่ได้เฮ็ด
ใส่ถุงนึง
จักถิ่มจักยังว่ะเดี๋ยวเอแหละอยู่
กินมัน
เห็นได้จังว่าสิเอามันก็ใส่เนาะ
อันนี้บ่ถุงหนึ่ง
ใหญ่แท้
ของเพิ่นได้เฮ็ดน่ะ
เบิ่งค่ะ แป้งข้าวเจ้าใส่ถุงเดียวก่อนค่ะ แป้งข้าวเหนียวซองแล้วก็แป้งข้าวจังคู่นึง แล้วค่อย เอาค่อยเยาะใช้ในเรื่องน้อยๆว่านะ
เฮาก้อยแล้วแล้วแป้งอันนี้นะข้าวจนคู่หรือเฮามาถุงนึงมาเสียบต่างหากว่ะ
มาแล้วก่อยมันในแล้วค่อยก็โถกแป้งใส่เลยกัน
ถุงนึงไง
หวานสุดยอดเลย
หวานจ่อยเหนียวตุ้ยๆเลย
ขัวนั่นแหละกันก็ใส่อันนั่นอีกว่า
ค่อยโยะใส่เสื้อหน่อยก่อนเอาน้ำมันพร้อมใส่
ไป
ใส่น้ำมันเลยแป้ง
น้ำมันพร้อมแล้วก็
แป้งนะ
อ่า
เขาไม่ใช่
ใส่บ่ใส่มันติดแต่
ใส่แล้ว
เอาหยอดน้ำมันนี่ใส่แล้วเฮาคั่น
ใส่หยอดน้ำมันใส่แล้วกับเข่าเลย
มันก็บ่ติดมือ
บ่ได้ติด
แล้วก็บ่ติดตองเพราะเฮาบ่ต้อง
เยอะไป
เอากอยใส่กัน
ไม่ใช่กรุงเทพ
พอดีเลย
น้ำใบเตยก็คอยยดเลย
ประเทศบุ
เจ้าก็บีบไป
ถ้ามาเอาเห็นเลเลยเอาน้ำใส่ลายแล้วมันก็เลแล้วเขา ขั้น
แต่คิดว่าไงก่อน
ยามใดยามนั้นที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ
เขากลัว
พากันเทื่อที่แล้วก็ซื้อแป้งใส่อะ
ว่า
พอดีได้ใส่มัน
ถ่ายมันบาน
ตัวเองได้เป็นผู้กอย
ก็ ขัวมื้อนี้เหลืองห้อยว่ะอีย่วงขัวมื้อนั้นมันบ่ได้เรื่อง
นี่ต้องโค้งบ่เนี่ย
เออ ต้องโค้มตัวน่ะ
เอาน้ำใส่แล้วบ่มือเลย
ต้องคู
เอาใส่แล้ว
ใส่ยังน้ำมันหลายอยู่
ใส่ยังหลายอยู่
หม้อข้าวต้มมาแล้ว เอาใส่แล้ว
ต้มข้าวต้มคู
เอาไปเอาน้ำให้กูกินอีกไป
ใส่ขวดเราเป็นหยัง ใส่ขวด
หายใส่ขวดมาโลดก็ได้เด้อมือเด้อ
เด้ ที่ละจอกอยู่
อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนเขาหนึ่งมือน่ะเนาะ
ใช้ชาหนึ่งนะชาหนึ่งนะ
จักยังบ่หา
เอาหม้อนะมันเลยค่ะ หม้อต้มน้ำมันนะคือบ่ออกมาพร้อมกันโลด
จักยังบ่เห็นเขาก็
ออกมาอย่างอันเดียว
หามกสิบ่โชสิบ่กูเฮ็ดนะ
นะ เจ้าบ่เคยจะบอก
เอ้าเฮ็ดกูก็เฮ็ดไปในไหนกูเฮ็ด เจ้าคนชี้บ่เขาเฮ็ดน่ะ
อืม
เออ เฮ็ดก็ซ่าได้กูบ่จักบ่เฮ็ด
หวานนะห้อยห้อยเอ้นี่
เราเฮ็ดแล้ว เราแบบโกยน้ำใส่หลายเพิ่น
เออเราก่อยโลดเลยเราบ่ได้ก่อยเหนียวไป
โกยย้อยเอาใส่เลย นัว น้ำบ่ใส่น้ำมันบ่ใส่ยังกระเต็กแล้วเจ้าเนี่ยทุยทุยเลย
อืม ติดใบตองอีกเอ้ยเวลาเรากิน
มือเข้าขั้นนี่กระติด
อืม
ใบตองเลยสิบ่หุ่มมันใหญ่เนาะ
เจ้าก็หาไปตัวใหญ่เอา เออมันมีตัวใหญ่อยู่ เจ้าก็ปีนเอา ไปบอกเจ้าเฮ็ดไง เอาก็บอกอยู่ว่าอย่าใหญ่เด้ออย่าใหญ่เด้อ
เจ้าไม่เป็นหยังตัวว่าน้อยอยู่ แป้งข้าวเจ้า
ตัวสุดท้ายยันได้ใส่สีละลายแล้วกัน
ได้ใส่ลายบ่
อืม
เออแป้งอยู่เบิดก่อนบ่
ยามันนะ ดีแล้ว
ที่ได้ให้ผม แป้งข้าวเจ้ามาใส่ แป้งข้าวเหนียว เอาไปใส่ตรงนี้ เราเห็ดทุกก้อนนั่นก็เป็นเหนียวไปพุ่น
เดี๋ยวมันละ
อะไรว่าอีปอนเมื่อกินนะ
อืมซื้อแป้งข้าวเหนียวใส่อีกได้นะจ๊ะ
เออจุโมกนี่นั่นบ่สาวโอ้ย
อืม
กูรู้จักเขามกเลย กินไปอีกบ่
ไม่เอาไม่ตัดไม่เอา
มันใช่ไม่ได้นะ
บ่ ใส่ไปล้างไว้จ้ะ
เอาเขาไม่ได้ใส่บาตรมันทำแม่แม่
เอามาด้วย
โอ้โหก็ต้องทำให้กูว่า ลืมมึง ไม่มีตัดมึงอ่ะ
เอาซึ่งใหม่เขาเลยได้ไหม เอานี่บอดเสียบเดเสียบเลย นะเสียบมีดเนี่ยเอาผ่ามาเนี่ยเสียบมา
ผ่านี่บ่
อืม
เอาถึงที่ว่าถึง แม่นอยู่ติ
เออเอา
นี่น่ะ
อืม มาจ้ะ
มันสูง เอาเจ้าคงเห็ดตัวเขาเห็ด
เร็วของใครของมันนะจ๊ะ ใครของมันเด้อ
แต่โตเฮ้ย ขามันน่ะ
ปาดกระเว้าเนาะ
ขนาดใหญ่ ว่ามันใหญ่ มือเห็ดก่อน กูจะคงเฮ็ด กิ้งไปบ่ตะกี้กู ลืมเบิ่ง
นี่ไง
อืมแล่นแน่นอน
สวยไหมอ่ะ
เบิ่ง
ว่า
ก็พูดเป็นกู
นี่ของข่อย นี่ไงเขาทำงี้ เฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่
ในเบิ่งอ่ะ
เอาลงจังซี่
ในเรื่องทางชั้น
จังซี่
เออ
จังซี่ นี่จังซี่ แล้วเขาก็บีบมันนี้ลง
อืม
แล้วก็เฮ็ดจังซี่
เจ้ารถ เฮ็ด
แล้วก็พับมัดจังซี่ ยังไง อันนี้ก้อนมันใหญ่ ฉันสิบอกให้เฮ็ดก้อนน้อยๆ
นี่แหละกูเฮ็ดแม่นั่นเฮ็ดให้กู
แม่ยัง
แม่บัก ใจเฮ็ดนั่นกูหัก ยังบ่จื้ออยู่ เออเออซื่อๆ ฮะบ่ถึงคำหนักแม่จอมจ้ะ
ของเจ้ามันก้อนใหญ่เลย
อืม
บ่ถึง
เน็บก็บ่ได้เน็บ พอดีตัดเที่ยงกันโลดได้ไอ้แบบนี้
เจ้าก็เอาตัวนี้ยาวที่ เขาก็เอาทั้งพวงเลยนี่ไง
นี่น่ะ
นี่
มันก้อนใหญ่เนาะ
ถ้าสิบอกให้ว่าเห็ดก้อนน้อยๆก้อนน้อยๆ
พ่อก็จึงเฮ็ดเนี่ย
ก้อนใหญ่มันก็บ่ได้งาม อันเขาก็เฮ็ดจังซี่นี่เฮ็ดจังซี่ก็ได้
เฮ็ดแบบนั้นชื่อได้กู
จังซี่ก็ได้
เราจะเน็บโลดที่
นี่เขาก็ มัดเอาตรงนี้ เน็บเอา
อืม
เฮ็ดจังซี่ก็ได้ เพราะว่าเขาเฮ็ดก้อนใหญ่เด้
อันนี้มันจังอันนั้น เฮ็ดโชว์พับบ่ได้นะ เฮ็ดพับได้แต่เป็ดที่ซื่อ
เฮ็ดก้อนใหญ่ก็ได้
ตัวน้อยก็น้อยดี ตัวใหญ่ก็ใหญ่ดี เพื่อกูเฮ็ดเบิดมือกูว่าอยู่งอมงอม เฮ็ดซ่า
ของเฮาก็ยังตัวใหญ่ตัวน้อยเท่า แต่ว่ามันบ่ใหญ่ซ้ำของเจ้าซื่อ
อืม
พอมันเจอรีโมทมันเบิ่งหนัง เบิ่งโทรทัศน์เฉย
เจอแล้วบ่
อืม
มันจักเลยจ้ะแม่นภาษากระเจนะ
บ่เห็น
ของมันก็ยังก้อนใหญ่ได้ผลมันเลย
นี่ ห่อขนมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ ขนมเทียน อันนี้ขนมมก ขนมมกไว้ใส่บาตร ใส่บาตรเขาประดับดิน ตามประเพณี
อืม
บ้าน ของเรา
นี่แหละ เราก็มา แต่กี้ยิกใส่กัน มาอย่างกันเดี๋ยวนี้แล้วแต่
สองสาม
เขาบ่เขาใส่ไฟใส่มัน แต่กี้ก็ห่อยิกใส่เบิดมันอย่างก็ห่อ ปนกันเลย
ยิกใส่กันเบิดเลยค่ะ
ยิกใส่กระปิกกระป๊อก
เอาปั้นไว้เป็นลูกเป็นลูกเลยพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วก็มาห่อโลด
อืม
ไป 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 แรกเขาจะห่อน้อยๆนะ ห่อน้อยมันห่อง่ายเด้
บลอมบลอมเลย
อืม ห่อใหญ่มันห่อยาก
นี่แหละหนุ่มเลย เรียกว่า นี่แหละนี่นะ มันเริ่มสีเทียน นี่แหละเปียกว่า
โอเค สปาลุงเลยเนาะนี่ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ
สบายดีมาเฮ็ดขนมได้มานี่น่ะ
ไปแล้วสบายดีและสวัสดีบัดสุโกทุกคนเนาะบ๊ายบาย